สวัสดีครับ จากบริษัท Itokin เทคโนโลยีจำกัดนะครับ ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายเครื่องมือวัดและเครื่องมือทดสอบในโรงงานอุตสาหกรรมทุกประเภทนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวเครื่อง Spectrophotometer นะครับ เป็นโมเดล DS-700D นะครับ ของแบรนด์ เอ่อ ซี เอ็น เอช นะครับ ภายในกล่องนะครับก็จะประกอบไปด้วยตัวเครื่องนะฮะ Spectrophotometer DS-700D นะครับ พร้อมกับฐานวาง แล้วก็เป็นตัว White Calibration ในตัวด้วยนะครับสาย ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็เป็นหัวอะแดปเตอร์สำหรับชาร์จ ด้านขวานี้ก็จะเป็นรูในการวัดนะครับ ก็จะมีมาให้ทั้งหมด สี่ ขนาดนะฮะ ขนาดหนึ่งก็จะมี สอง แบบ ก็จะมีขนาด สิบเอ็ด มิลนะครับ หก มิล สาม มิล แล้วก็ขนาดเล็กสุดที่ หนึ่งคูณสาม มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็กระบอกสีดำนะครับสำหรับการ calibrate ในเครื่องก็จะมี ยู เอส บี ที่มีซอฟต์แวร์อยู่ด้านในนะครับ มี ใบ cert นะครับ จากโรงงาน แล้วก็ตัวแผ่น ที่ใช้บอกสเปคนะครับ มีทั้งภาษาจีนและภาษาอังกฤษ ตัวเครื่องตัวนี้นะครับ ให้ความละเอียดที่ค่อนข้างสูงแล้วก็แม่นยำนะครับ ตัว repeatability อยู่ที่ ไม่มากกว่า ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นะครับ นี่เป็นแบบตัวเครื่องนะครับ หน้าจอเป็น ไอ พี เอส นะครับ ขนาด สี่ นิ้ว ค่อนข้างใหญ่ใช้งานได้สะดวกนะครับ ด้านหลังจะเป็นปุ่มใช้สำหรับการวัดนะครับ เปิดเครื่องนะครับ ก็กดปุ่มด้านหลังค้างเอาไว้ ตัวเครื่องก็จะโชว์นะครับ ให้เราทำการ White Calibration นะครับ อยู่บนฐานปุ๊บ แล้วก็ตัวเครื่องก็จะโชว์ให้เรา Calibration กับตัวกระบอกสีดำนะครับ กระบอกสีดำออกมา กดด้านหลังนะครับ เมื่อทำการ calibrate เสร็จสิ้นนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าแรกของตัวเครื่องนะครับ ตอนนี้ก็เราตั้งมาตรฐานไว้ที่ แอล เอ บี นะครับ ตัวนี้ก็จะมี หน้าจอสำหรับโชว์ค่านะครับ แอล เอ บี ด้านบนขวาบนนะครับ จะมีกล้องนะฮะสำหรับดูว่าเรากำลังวัดอะไรอยู่นะครับ ตัวกล้องก็จะโชว์ ว่าตอนนี้เรากำลังวัด ตรงไหนอยู่เพิ่มความแม่นยำในการวัดมากขึ้นนะครับ เราออกก็กดด้านบน อันนี้ก็เป็นกราฟนะครับในการโชว์ค่าสีนะครับ เรามาดูที่ setting นะครับ ชั่ว ตัวเครื่องนี้นะครับสามารถตั้งพารามิเตอร์ได้หลายแบบนะครับ formula ที่ใช้วัดนะครับก็สามารถตั้งได้หลายแบบเช่นกันนะครับ อันนี้ก็จะควบคุม ครอบคลุมค่อนข้างเยอะนะครับ สามารถตั้ง tolerance ได้นะครับว่าเราต้องการค่าบวกลบไม่เกินเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ก็ตั้งไว้ default เป็นสองนะครับ มุมในการวัดแสงนะครับก็จะมีให้เลือกสองมุมก็คือสิบองศากับสององศานะครับ แสงที่ใช้ในการวัดนะครับก็มีให้เลือกหลายแบบนะครับ ก็สามารถตั้งค่า average ได้นะครับว่าต้องการวัดกี่ครั้งนะครับถึงจะขึ้นหนึ่งค่า โหมดในการวัดนะครับตัวนี้จะให้มาทั้งหมดสองโหมดนะครับเป็น เอส ซี ไอ กับ เอส ซี อี นะครับ เอส ซี ไอ เนี่ยจะวัดแสงที่ ไม่สนความเงาของตัวพื้นผิวนะครับก็จะเหมาะกับการหาสีเริ่มต้นของตัวชิ้นงานนะครับว่า สีจริงๆของตัวชิ้นงานเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับส่วนโหมด เอส ซี อี นะครับอันนี้เนี่ยจะทำการวัดค่าสีที่ใกล้เคียงกับค่าที่ตาของมนุษย์เนี่ยมองเห็นมากที่สุดนะครับ เหมาะสำหรับการวัดสีของ ชิ้นงานที่เป็น ชิ้นงานที่ ผลิตออกมาแล้วนะครับ เป็น last product แล้ว ตรงนี้นะครับก็สามารถตั้งเป็น Auto Save หรือว่าเป็น Manual Save ได้นะครับ มี ยู เอส บี มาให้นะฮะ Screen Orientation ก็คือสามารถปรับ ปรับหน้าจอได้ว่าจะให้หน้าจอไปทางไหนนะครับ ความถี่ในการ calibrate นะครับ ตรงนี้ก็สามารถตั้งได้ว่าจะ calibrate ทุก สี่ ชั่วโมง แปด ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่าจะ calibrate ทุกครั้งที่เปิดเครื่องนะครับ caliber ตรงนี้นะครับใช้สำหรับการเลือกว่า ต้องการจะใช้ caliber แบบไหนนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาลงลึกอีกทีนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนี้นะครับสามารถวัดแสง ยู วี ได้นะครับ ก็สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้นะครับเมื่อเปิดก็จะมีขึ้นสัญลักษณ์ขึ้นตรงนี้นะครับว่าเป็น มีแสง ยู วี ในการวัดด้วย ไปก็เป็น power นะครับสามารถตั้ง turn off time ได้นะครับ screen time แล้วก็สามารถเปิดปิดบลูทูธได้ตรงนี้นะครับ ตั้งค่าความสว่างของหน้าจอตรงนี้เช่นกัน Time ก็ตั้งเวลานะครับ Language มีภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะครับ อันนี้ก็เป็นโหมด calibration นะครับ ก็คือถ้าต้องการลูกค้าต้องการ manual calibration ก็คือสามารถเข้ามาที่ตรงนี้ได้นะครับ About ตรงนี้ก็จะบอกโมเดลของตัวเครื่องนะครับ serial number นะฮะ hardware version software version นะครับ สามารถเปลี่ยนสีธีมตรงนี้ได้ นี่มาดูที่การวัดนะครับ การวัดตัวนี้เนี่ยเครื่องจะมีความพิเศษนะครับ ตัวเครื่อง DS เจ็ดร้อย ดี นะครับ จะให้แสง ต้นกำเนิดแสงนะครับ เป็น แอล อี ดี แบบ full band full wavelength band นะครับ จะให้ค่าสีที่ใกล้เคียงกับสีธรรมชาติมากที่สุดนะครับ มีช่วงความถี่ของแสงนะครับ อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ นาโนเมตรนะครับ ก็ครอบคลุมเป็น full wavelength band นะครับ จะให้ค่าสีที่ดีกว่าตัวโมเดลอื่นๆนะครับ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์รับแสงนะครับ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์รับแสงแบบ Dual Channel ซี มอส นะครับ ก็สามารถรับแสงได้ละเอียดกว่านะครับ แล้วก็ให้ค่าความแม่นยำของตัวแสงที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ สำหรับในการวัดนะครับ เราสามารถเทียบค่ากับตัว stand นี้ได้นะครับ stand ก็จะบอกว่า L มีค่า เก้าสิบแปดจุดเก้าห้า นะครับ ค่า A มีค่าลบ ศูนย์จุดสองเจ็ด นะครับ ค่า B มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้าห้า นะครับ เป็น C เอส ซี ไอ นะครับ ดี หกสิบห้า ที่มุม สิบ องศานะครับ ตัวรูในการวัดก็คือ สิบเอ็ด มิลนะฮะ นี่เราก็มาตั้ง เป็น อี เอ บี นะครับ Luminance Angle เมื่อกี้อยู่ที่ สิบ องศานะครับ Light ดี หกสิบห้า เป็นโหมด เอส ซี ไอ นะครับ แล้วก็ทำการใส่ stand เข้าไปแล้วกดวัดนะครับ เครื่องก็จะโชว์ค่ามานะครับ แล้วลูกค้าก็มาดูว่าค่าเนี่ยใกล้เคียงกับตัว stand ที่บอกไว้หรือเปล่านะครับ เพื่อเป็นการเช็คค่า ถ้าเกิดว่าไม่ตรงนะครับ ก็สามารถทำการ calibrate ใหม่ได้นะฮะตัวหน้านี้นะครับก็จะเป็นหน้าสำหรับการวัด target นะครับ หากลูกค้าต้องการวัดค่าของ sample นะครับ ให้ลูกค้ามาที่ color difference นะครับ ก็จะมาที่หน้านี้นะครับ เมื่อทำการวัด วัด ตัวเครื่องนะครับก็จะโชว์หน้าแบบนี้ขึ้นมานะฮะ บอกว่าหน้า sample นะครับได้เท่าไหร่นะฮะค่า L ของ sample ค่า A ของ sample ค่า B ของ sample นะครับ มีความต่างกับ master อยู่เท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะบอกว่า มัน fail ไปทางไหนนะครับอันนี้ก็คือ black เนี่ยแสดงว่าตัว sample ของเราเนี่ย มีสีที่ค่อนข้างไปทางสีดำมากกว่านะครับแล้วก็ออกไปทาง over red นะครับแล้วก็ออกไปทาง over yellow นะ ค่า delta อี เอ บี นะครับก็คือ มากกว่าค่า tolerance ของเราก็จะขึ้นว่า fail นะครับ ตัวนี้ก็จะบอก สีนะครับว่าสีเป็นประมาณไหนนะฮะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัว target นะครับ เราสามารถ save target เก็บไว้ได้นะฮะตั้งชื่อ สามารถตั้งชื่อได้นะครับว่าต้องการให้ target นี้ชื่อเท่าไหร่นะครับสำหรับ Data ของเครื่องนี้นะครับตัว target เนี่ยเก็บอยู่ที่หนึ่งร้อย target นะครับแล้วก็ sample เนี่ยสามารถเก็บได้รวมทั้งหมด หนึ่งหมื่น sample นะครับ เมื่อเราตั้งค่า target กับ sample เสร็จแล้วนะครับเราต้องการเรียกค่า target หรือ sample กลับมาให้เรา กดย้อนกลับตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่หน้า Data ได้นะฮะ อันนี้เนี่ยก็จะโชว์ค่า target กับค่า sample นะครับแต่ว่าเนื่องจากเรายังไม่ได้วัดนะฮะเราก็สามารถเพิ่มตรงนี้ได้ ตรงนี้สามารถ input target ได้โดยตรงนะครับ ก็คือใส่ชื่อได้ใส่ค่า target ที่เราต้องการได้นะครับ เผื่อลูกค้ามีชิ้นงานที่ เรารู้แต่ค่ามานะครับเราไม่มีตัว test เราก็ใส่ค่าตรงนี้ได้โดยตรงเลยนะครับ หรือจะ วัด target จริงๆนะครับเราวัดตัว เราได้ target อย่างนี้นะครับเราก็กด save target ที ศูนย์ ศูนย์นะครับที่นี้ ไปดูที่ data นะครับอ่าก็จะขึ้นเป็น ที ศูนย์ ศูนย์ นะครับกับ สีของตัว target ของเรานะครับโชว์มาให้ เรากดเข้าไปก็จะดูค่า view sample ได้เนื่องจากยังไม่มี sample นะครับ สำหรับรูรับแสงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนาด สิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับในชุดเนี่ยก็จะให้มาทั้งหมดสี่ขนาดด้วยกันนะ อันนี้ก็จะเป็น สิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับ ไซส์ M นะ แล้วมี หกมิลลิเมตรนะครับ เป็นไซส์ S นะครับ แล้วก็ไซส์ S เหมือนกันเป็น สามมิลลิเมตรนะครับ ก็จะมีตัวเล็กสุดนะครับ เป็นไซส์ S หนึ่งคูณสามมิลลิเมตรนะครับ ตัวช่องจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะครับ สมมติเราต้องการเปลี่ยนขนาดนะครับ ตอนนี้ตัวเครื่องเป็น สิบเอ็ดมิลลิเมตรอยู่นะครับ เราต้องการเปลี่ยนขนาดเป็นขนาดไซส์ S สามมิลลิเมตรนะครับ ตรงนี้สามารถบิด ทวนเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็เปิดออกมาได้ แล้วก็ใส่ตัวใหม่ของเราเข้าไปนะครับ บิดปึ๊บ อ่า อันนี้ก็จะล็อกอยู่นะครับ ไม่หลุดง่ายนะครับ พอใส่เสร็จแล้วนะครับ ตัวรูของเราเนี่ยก็จะบอกไซส์มาว่าเป็นไซส์ S นะครับ ให้เรามาปรับด้านข้างตรงนี้นะฮะ จะมีบอก เป็นตัวเลือกไซส์ M นะครับ หรือว่าไซส์ S แล้วก็เลื่อนมาที่ไซส์ S นะครับ พอเลื่อนเสร็จแล้วนะครับ ให้ลูกค้าเข้าไปตั้งค่า ตั้งค่า caliber ตรงนี้นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นขนาด สามมิลนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ลูกค้าก็สามารถทำการ test ต่อได้เลย รูก็จะเล็กมากยิ่งขึ้นนะครับ เหมาะสำหรับการวัดที่พื้นที่ที่ขนาดเล็กนะครับ เพื่อความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ นี้ขนาดเล็กสุดนะครับ จะอยู่ที่ ไซส์ หนึ่งคูณสามมิลลิเมตรนะครับ แบบนี้ ลองใส่ให้ดู หน้าตารูก็จะเล็กมากยิ่งขึ้นนะครับ เหมาะสำหรับทำการวัดที่ขนาด เล็กมากๆนะครับ ก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่มีการรบกวนของสีด้านข้าง ไซส์นะครับ ก็จะบอกอยู่ข้างๆแบตเตอรี่นะครับ ว่า ปัจจุบันเป็นไซส์ S หรือไซส์ M เมื่อเปลี่ยน อ่า ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ตัว DS เจ็ดร้อย ดี นะครับ อ๋อครับ ถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Itokin2000 ดอท คอม นะครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อบริษัท Itokin เทคโนโลยีนะครับ หรือสายด่วน ศูนย์ แปด แปด เจ็ด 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 สอง เจ็ด เจ็ด หรือสามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกับเราได้เลยนะครับ